ระยะที่สองต้องรู้จักวางแผนวางแผนแล้วก็ระยะสามคิดอะไรสมปรารถนาระยะสี่ก็ อะไรนะลงมือทำทันทีเลยถ้าทำทันทีรับรองสำเร็จตั้งแต่เราลงมือตั้งแต่เราคิดแล้วที่ว่า เลขเก้า คนเราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆเราเป็นนี้เป็นนี้ต้องพัฒนาก็อย่าลืมเมื่อเราพัฒนาตัวเราสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็อย่าลืมไปทำบุญสุนทานช่วยคนยากคนจนช่วยคนอะไรอะไรนะชราคนด้อยโอกาสอะไรเราก็ไปช่วยไปไปวัดไปว่าบางครั้งเนี่ยบุญคุณทดต้องทดแทนแค้นต้องให้อภัยใช่ไหมแต่บางที เขาอะไรนะเขารักเรา เขาด่าอะไรภาษาจีนนะ อะไรนะป้าชื่อเถิงมาชื่ออ้ายแต่ว่าอะไรว่าถ้าเขาตีเราเนี่ยพ่อแม่ตีเด็กลูกเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่รักลูก พ่อแม่ด่าพ่อแม่ตีลูกเนี่ยมันเจ็บ ป้าชื่อเถิง มาชื่ออ้ายเนี่ย ตีมันเจ็บปวดว่าแต่ถ้าด่าเนี่ยมันอะไรนะรักคนจีนนะตาชื่อเถิงมาชื่ออ้ายเนี่ยคนไหนด่าเราเยอะๆเนี่ยคนนั้นรักเรามากๆเนี่ยมันมีเมื่อเช้าเปิดดู TikTok ว่าจะมาชอบมากว่าถ้าใครมีภาษิตว่าอะไรนะ คนถูกด่าเยอะๆเนี่ยแสดงมีคนรักเยอะๆโชคดีอาตมามีคนรักน้อยมากก็มีคนรัก คนรักแค่คนเดียวด่าอาตมาแค่คนเดียวแต่คนร้อยคนไม่ด่าอาตมาอาตมาไม่มีใครรักเลย แล้วก็นี่แหละบางทีเลขเก้าเนี่ยพยายามต้องอะไรนะช่วยกันระยะที่สองสามเลขเก้าเนี่ยต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้องเนี่ยที่ใครที่เมื่อกี้ออกมาเนี่ยเป็นจิตอาสาจิตอาสาเราทำดีเกินเขาเราทำดีไปเลยก็ถูกเขาไล่ออกไปเราก็ต้องสงสารเราก็ต้องไม่แน่ที่เขาไล่เราออกมาก็ดีอะไรเราก็อโหสิอโหสิแล้วก็เมตตาพรหมวิหารสี่เมตตาก็ช่วยเขาดีแล้วที่เราเราออกจากตรงนี้มาตรงโคนนี้มาเรามาอยู่ที่ใหม่โอ้ที่นี้มันดีกว่าเราจะไปแช่อยู่ตรงที่มัน ตรงนั้นนานๆไปก็ไม่ได้เราต้องออกมาเรามาสร้างอาณาจักรใหม่มาใหม่ ความเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ยอาตมาก็ผ่านมาเยอะแล้วนะอยู่ไต้หวันทำไมอยู่ไต้หวันเมื่อก่อนตอนยุคหลวงพ่ออยู่ท่านก็โอ้โหเราก็กับหลวงพ่ออยู่มายี่สิบสามสิบปีก็โอ้รู้สึกดีแต่พอดีแล้วหลวงพ่อก็แก่ลงแก่ลงแล้วไม่ไม่สบายแล้วท่านบวชตอนแก่ใช่ไหมท่านมีลูกอยู่มาลูกก็มาดูแลบริหารวัดอะไรครบ ก็โอ้ลูกชายก็กลัวเราจะมายึดวัดหลวงพ่อ เลยก็ต้องอะไรนะต้องพยายามต้องจู้จี้จุกจิกเราก็อยู่ยากอยู่ลำบากใจแล้วก็เลยบอกหลวงพ่อแล้วหลวงลูกชายท่านบอกว่าเนี่ยเมืองไทยคุณก็มีที่ตรงที่ดีเนี่ยคุณไม่ทำไมไม่พัฒนาตรงนั้นโอ้โหได้ใจเลยจะมาก็กะกลับมาเมืองไทยเลยก็ตัดสินใจติดโควิด บินกลับมากลับมาติดเกาะไปอาตมาเลยไม่ได้กลับไปก็เลยบอกให้ บอกว่าให้ลูกชายดูแลด้วยอาตมาไม่ได้ดูแลแล้วอาตมามาดูแลแม่เลย บางทีก็อโหสิแต่ต้องขอบคุณลูกชายที่กับหลวงพ่อนะถ้าไม่บอกให้อาตมามาพัฒนาที่ตำหนักเนี่ยเรายังไม่ได้มานั่งตรงนี้นะก็น่าจะนั่งที่ศาลานั่นอยู่เพราะว่ามันอะไรนะมันไม่มีการพัฒนาบางทีก็โอ้ดีตอนหลังเนี่ยอาตมากลับไปไต้หวันอาตมาก็ไปเยี่ยมไปนอนไปขอไปคุยกับมันก็อะไรดีๆเนี่ยอาตมาก็เอาวัดให้หลวงพ่อตอนนี้ผมสร้างได้ขนาดนี้แล้วนะตอนนี้สร้างอีกแปดหลังหลวงพ่อสร้างเมื่อไหร่ก็มาอยู่ได้ตลอด ฮะ มามามาเมื่อไหร่มาอยู่ได้ตลอดดังไหมดังไหม ดังใช่ไหมอ๋อสงสัยว่าเตี้ยไปเลย อ่าก็มาอยู่ได้ตลอดอ่า ก็สงสารหลวงพ่อก็เก้าสิบเดินเริ่มไม่ไหวแล้ว เนี่ยเลขเก้าเนี่ยก็พยายามนะแต่ว่าต้องอาตมาก็พยายามไม่ลืมที่อาตมามีวันนี้เพราะไม่มีหลวงพ่อที่อาตมาอยู่ไต้หวันสามสิบปีอาตมาไม่มีไปสวดมนต์กับท่านเจ็บป่วยท่านสอนมนต์ไปแป๊บแป๊บแป๊บไปรักษาโรคอาตมาคิดถึงแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกคนบางทีเนี่ย พ่อแม่พ่อแม่ยังนะข้างลืมบุญคุณต้องตอบแทนเสร็จแล้วก็ครูบาอาจารย์ ถ้าพวกเราลืมสองคนนี้นะก็ชีวิตไม่เจริญนะไม่เจริญแต่ถ้าเรา อะไรนะ นี่มันจะเจริญเจริญเนี่ยอาตมาก็ ประมาณนี้แหละนะเลขเก้าตัว ต่อไปเลขศูนย์ เลขศูนย์ พับแล้วเปิดใหม่พับแล้วเปิดใหม่ เมื่อกี้สนุกใหม่ เลขศูนย์